สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านส.ศิริร้อยเอ็ดนำเสนอ NotebookACER นะคะนี่สเปค i5 Gen 10 นะคะ มีการ์ดจอ NVIDIA GeForce นะคะ แรม 8 GB ตัวนี้เป็น SSD 512 นะคะ หน้าจอใหญ่ 15.6 นิ้วนะคะ มาดูสภาพเครื่องกันค่ะ คีย์บอร์ดไม่หลุดไม่ลอกนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบนะ ด้านข้างใช้ได้ทุกช่องนะคะ มันก็ใช้ได้ทุกช่องค่ะ ดูข้างหลังกันค่ะ น็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะ นี่เครื่องออกปี 2021 นะคะ สภาพสวยเลยค่ะตัวนี้ ฝาหลังมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งาน นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆ มาดูข้างในเครื่องนะคะ i5 Gen 10 ใครหาสเปคทำงานตัวนี้เหมาะมากเลยค่ะ ลง Word Excel ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาฟังเสียงนะคะ
ฉันมันคงฝัน มากเกิน
ลำโพงไม่แตกนะคะ ฝากช่อง YouTube ร้านด้วยนะคะ กดติดตามได้นะคะ รีวิวสินค้ามือสองทุกชิ้นในร้านนะคะ ที่หลุดจำนำนะคะ
คุณลองท้าคงไม่ยากเย็นใช่ไหมถ้าอยากให้คุณลองรัก
อ่ะ เน็ตหลุด
กลัวหลายคนจะชู มันคุณมาทำให้ใจของผมละลาย
ถ้าใครสนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ